ป๋าไปไหน
ก็พาทาไปทำนา
นาหนา
นี่ไง ไปเด้เดินไปดิ
เดินไปหา
ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตกแล้วเอ้ยตกแล้ว
ป๋า
เอ้ยตกแล้วตกแล้วตกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกกันอ่ะ
ตกหลอกเดินเถอะ
ตัวเนี้ย
เออเดินไปเรื่อยๆ
ต้องทำงานที่ไหน
นะ bye bye เลย bye bye
ฮะ
bye bye อย่างเงี้ย
บ๊ายบายค่ะ
bye bye ป๋าแหละ bye bye
ว่าไม่อยากแล้ว
ทำไมเรา
กลับบ้านก่อน
กลับไปทำไม
เฮ้ย ป๋า หาอันนี้สิ
พายุเอ้า มันคืออะไรเนี่ยดูดิ
อ่ะถือให้หน่อย มาหนูถือโซฟา
ไม่ถือไม่ถือป๋าถือเดินไปป๋าจะถ่าย
เอา ของหนูว่า
เอาหนูถือไปเด้อุปกรณ์หนู
ทำอันนี้เหรอครับ
อืม